ทุกคนนะ ทุกคนตี้ฮู้ตี้หันนะครับ ในเรื่องส่วนตั๋วของผมนะครับ ใผมีก๋ำลังก็ส่งต่อ เฮาจะยึดถือองค์กรของเฮาเนี่ยหื้อมันยาวขึ้นไป ยาวยืดยาวต่อไปครับ ทอ 30/1 ของเฮานะครับ ครับ เฮาก็บ่ว่ากั๋นนะครับ เฮาจะจ้วยเหลือกั๋นอยู่นะครับ เพราะว่าต๋อนนี้เฮาอายุนักกั๋นกู้คนละ ภารกิจเป๋นไปบ่ได้แล้วครับ นะครับ วันนี้ก็ดีใจ๋ตวยเปิ้นมนัส บุญยืนนะครับ มีแม่บ้านมาตวยนะครับ ครับ แม่บ้านของเปิ้นมนัส จริงๆ เฮาก็อยากจะเอาแม่บ้านมากู้คนนะครับ ครับ ใผจะมีเรื่องตี้จะอู้จะเล่า ปัญหาเก่าปัญหาใหม่ก็
ครับ ก็ตี้เฮาตกลงกั๋นไว้ตะกี้นะครับว่า เฮาจะมีก๋านประกวดฮ้องเพลงตวยนะครับ ว่าเฮาจะเอาหมวด 1 หมวด 2 หมวด 3 หมวด 4 นะครับ ชิงรางวัล รางวัลตี้ 1 5 นะครับ 500 บาทนะครับ รางวัลตี้ 2 ก็ 300 บาท รางวัลตี้ 3 ก็ 200 บาท รางวัลชมเชยก็ 100 บาทนะครับ ตี้ฮ้องบ่ฮู้เรื่องก็เล่าตองนะครับ อย่างใดก็จดจื้อนะครับ หมวด 3 นี่ผมแน่ๆ ใผจะมาซิงกับผมก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวก็เฮาลงโดยนะครับ ครับ เพลงหวานคลาสสิกนะครับ หวานอย่างน้ำอ้อยก็ได้ น้ำตาลก็ได้นะครับ นะ ได้ครับ ง่ายนักหรือกับการที่ฉันมีเธอ น่าจะได้อยู่เนาะ ไม้ก็ได้นะครับ ไม้ก็ได้ พระไพพงศธร หรือว่า เนี่ยก็มนต์แคนก็ได้นะครับ พอเดียวมี อาจจะมี ศรเพชรอาจจะโพสต์มาไม่รู้นะครับ เพราะเสียงมันถ้าบอกได้มันจะเอ๊ะ มันตกใจ อันหนึ่งก็ นะครับ อำนวย ณ ลำปางนะครับ เสียดายนะครับ แต่คืนนี้ต้องได้โซแน่ แต่ไม่ใช่มาซิงนะครับ แต่โซ โซได้ คืนนี้ต้องได้ซิงกันแน่ ใครจะได้รางวัล 500 บาทนะครับ แน่นอนครับ เพราะว่าผมผ่านตะกี้แล้วนะครับ ผมผ่านตะกี้แล้ว แต่ได้ครับ ฮะ มีครับ มีแบบ ฟังเสียงของพลเสาคำนะครับ ครับ ขอฟังได้เลยครับ ผมไปสูบบุหรี่ก่อนนะครับ
ดังหน่อย เสียงดังหน่อยครับ ต้อนรับ ทอ 301 ทุกท่าน เชียงใหม่ ลำพูน หัว แม่ฮ่องสอน เขินมาได้มาครับวันนี้ ว่าหลานใคร หนึ่งเดียว เหลือหนึ่งเดียว แตงโมปอหมูนะครับ หมูอาจจะมามีลง ไปทีมงานต้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
หม้อไฟเปิดหม้อไฟออเดอร์มาก่อนพอนะ
2549 นะครับ ที่กำลังหาปรับปรุงอยู่นะครับ
โอเคครับ เรียบร้อย
ภาพร้องเพลงนี่ค่ะ คือตี้ผ่านมาเขาก็ ท่านประธานที่รู้ว่า 3 ปี๋นี่เขาได้นัดพบกั๋น แต่ว่าเขาก็เริ่มเมื่อปี๋ตี้แล้วนะ ครั้งแรก